สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์ทองพันธ์นะครับศรีสร้อยนะครับในรายการคู่หูดูแลรถนะครับ กับสยามคูโบต้านะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับของอาการของเครื่องยนต์ของรถเกี่ยวมีควันขาวเยอะในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของอาการควันขาวของรถเกี่ยวนะครับ มันเกิดจากหลายอาการหรือว่าหลายสาเหตุนะครับที่ทุกท่านอาจจะเคยเจอนะครับของอาการของรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจุดไหนที่เราต้องตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับในการ ตรวจเช็คนะครับไส้กรองอากาศนะครับว่าอุดตันหรือเปล่านะครับให้เราสำรวจนะครับรอบนอกของตัวกรองอากาศก่อนนะครับว่าชิ้นส่วนยังอยู่ครบหรือว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราถอดกรองอากาศออกนะครับ เพื่อดูไส้กรองด้านใน นะครับดูไส้กรองด้านในนะครับว่าอุดตันหรือเปล่านะครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับเราไม่ต้องดูไส้กรองก็ได้นะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่บอกอยู่แล้วว่าไส้กรองอุดตันหรือเปล่า เซ็นเซอร์กรองอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราทำการ ดูนะครับที่เซ็นเซอร์นะครับถ้าเป็นสีแดงลักษณะนี้นะครับที่ตัวเซ็นเซอร์แสดงว่า ไส้กรองนะครับมีการอุดตันนะครับอาการของไส้กรองอุดตันนะครับถ้าโดนน้ำนะครับทำให้ไส้กรองเปียกนะครับก็จะมีอาการควันขาวนะครับร่วมกับควันดำนะครับปนกันมานะครับออกที่ท่อไอเสียนะครับ วิธีการเบื้องต้นนะครับให้เราทำการนะครับ reset นะครับโดยกด1ครั้งนะครับไอตัวสีแดงตัวนี้นะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ยังมีปัญหาอาการเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับติดต่อศูนย์บริการใกล้เคียงนะครับหรือโทรที่เบอร์ 1747 นะครับในขั้นตอนที่2นะครับในการตรวจเช็คนะครับรถเกี่ยวเมื่อมีอาการควันขาวเยอะนะครับในรถเกี่ยวของเรานั้นจะมีไส้กรองนะครับอยู่2ลูกนะครับ คือเราเรียกกันอยู่คือไส้กรองลูกที่1แล้วก็ไส้กรองลูกที่2นะครับเดี๋ยวจุดแรกนะครับมาดูไส้กรองลูกที่1ก่อนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการตรวจเช็คก็คือ ตามอายุการบำรุงรักษานะครับ หรือว่า วิธีการเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ให้เราถอดนะครับกรองลูกนี้ออกมาดูนะครับ แล้วก็เช็คด้วยสายตานะครับว่ามันมีเศษสิ่งสกปรกนะครับหรือว่ามีสนิมอุดตันอยู่ตามไส้กรองหรือเปล่านะครับถ้าเราตรวจพบเจอนะครับให้เราทำการถอดหรือว่าทำการเปลี่ยนใหม่ทันทีผมแนะนำนะครับให้เราเปลี่ยนนะครับ ให้เราเปลี่ยนไส้กรองนะครับพร้อมกันทั้งไส้กรองลูกที่1แล้วก็ไส้กรองลูกที่2นะครับเพื่อป้องกันปัญหาการเกิดซ้ำนะครับของอาการควันขาวนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับอาการของไส้กรองตันเนี่ยมันก็จะควันขาวไม่มากเท่าไหร่เป็นบางๆนะครับปนกับดำนะครับแต่อาการที่ข้างเคียงที่มันคู่กันอยู่นะครับก็จะมีอาการของเวลาเราเร่งรอบเครื่องนะครับอาจจะมีการวูบนะครับนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าหนักเลยนะครับไส้กรองตันแบบมากจริงๆนะครับก็จะทำให้อาการเครื่องยนต์เนี่ย ควันขาวด้วยประกอบด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์นะครับทำงานไม่ได้ก็คืออาจจะเร่งเครื่องแล้วก็ดับไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น point ของจุดแรกนะครับ แล้วก็จุดที่2จะอยู่ในถังนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับไส้กรอง 1 แล้วก็ไส้กรอง2นะครับ และที่สำคัญ 1 เรื่องของน้ำมันนะครับ แล้วก็การจอดรถนานๆนะครับ มันก็จะทำให้ค่าออกเทนของน้ำมันเนี่ยเสื่อมสภาพหรือว่าลดลงไปนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดควันขาวนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าทำงานแล้วมีควันขาวเยอะนะครับ แล้วก็ในจุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้ารถเกี่ยวนะครับ มีอาการควันขาวเยอะเกินไปนะครับ อันนี้วิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับ ให้เราตรวจเช็คโดยการดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ดูว่าระดับของน้ำมันเครื่องเนี่ย ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ หรือว่าสูงกว่าขีดบนนะครับ แต่ที่จริงในปกติเนี่ยเวลาการตรวจเช็คเนี่ย เราต้องไม่ให้มัน สูงกว่าขีดบนหรือว่าต่ำกว่าขีดล่างนะครับ คืออยู่ให้อยู่ประมาณแก๊ปบนหรือว่าแก๊ปล่างนะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำเกินไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนะครับในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของรถเกี่ยวนะครับควันขาวเยอะผิดปกตินะครับ ผมหวังว่านะครับทุกท่านนะครับจะสามารถ นำนะครับคลิปวิดีโอนี้ไปใช้งานได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าถ้าหากท่านเจอปัญหานะครับ ไม่สามารถแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเองได้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ติดต่อนะครับศูนย์บริการใกล้เคียงนะครับ หรือว่าที่สายด่วนบริการ 1747 ของสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ ส่วนหากท่านมีข้อสงสัยนะครับ นอกเหนือคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้สอบถามทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ